สวัสดีครับทุกคนวันนี้หนึ่งกันได้ก่อนเล่นมาของเราค่ะพบกับ ปากัวTheMovie ตอนนี้เล่นกับพี่ในกลุ่มนี้ไม่อัดแล้วนะก็ลาก่อนตลอดไป อาจจะกลับมาอัดก็ได้นะอาจจะกลับมาอัดก็ได้นะแต่ไม่ตอนนี้ไม่อัด ไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่กดผิดต้องปากัวเราเป็นปากัวทั้งคลิปครับเพราะว่านี่คือปากัวเดอะซีรีส์เริ่มใหม่หมดเลย เราต้องทำนี่คือมันแค่เริ่มนะทุกคนแค่เริ่มมันแค่ซีซั่นหนึ่งเท่านั้น จะบอกนะถ้าผมอ่ะแตะล้านได้คือ ซีซั่นหนึ่งคือจบนะทุกคน แต่เหมือนแตะล้านได้ที่ แตะล้านห้าคือซีซั่นหนึ่งจบแตะ3 ล้านคือซีซั่นสองจบ เพราะว่านะฮะนี่ฮะ เราต้องทำสถิติใหม่ให้ได้ ไม่โดนด้วย มาแล้วจัดอันดับที่นู่นน่าจะอันดับมันจะเปิด ไม่ได้ปากัวนานมาก เวลา เราต้องกด5 นิ้วเลยนะ นี่ได้3 ครั้งปรากฏการณ์ใหม่ทุกคน3 ครั้งไม่เคยแตกมาก่อน3 ครั้งไม่เคยแตกมาก่อนในครั้งเดียว นี่แหละทุกคนความสวยมาจึงมาเยือนความสวยจึงมาเยือนความสวยจึงมาเยือน สวยตรงนี้ผมกากอ่อนสุดไปแล้ว เฮ้ยหรือว่าจะมีแค่ EP เดียวนะ ก็คงไม่ใช่หรอกทุกคน เราจะเล่นปากัว EP ละ 2-3 ครั้ง EP ละ20 นาทีนะทุกคน จบแต่ละครั้งเมื่อไหร่แล้วก็จะเลิกจบไปแล้ว เฮ้ยแล้วทุกคนอย่างนี้แล้วไม่ชอบอย่างเงี้ย ชอบแบบเนี้ยมันแบบเหมือน เมื่อกี้คือถ้าใครคิดจะไปเอานี่คือโง่มากอ่ะ ขอแม่เหล็กนะ เฮ้ยจะได้ไหมทุกคนที่ว่าผมจะทำลายสถิติได้ไหมหรือว่าจะจบเลย EP เดียวไม่ต้องต่อ EP 2 EP 3เฮ้ยไม่ได้นะเราต้องเก็บไว้ต่อบ้าง 1,500,000คือเป้าหมายของเราในซีซั่น1นะทุกคน ถ้าทำไม่ได้จริงๆอ่ะเออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกี่ทีละเอ้ย3ทีละทำต่อเฮ้ยเหนื่อยวะ หาตัวไม่เจอเงียบไปดีกว่าบินฉันจะพาเธอลอย รอแมวมาก่อน แมวมาแล้ว เฮ้ยผมกลัวเดี๋ยวนั่นมาแล้วผมกลัวเอ้ยมาแล้วอ่ะ สถิติสูงสุดคือตอนแรกผมตั้งไว้ว่าให้ผมได้สถิติสูงสุดผมจะปิดซีซั่นแต่ไม่รู้สึกว่าไม่ทำดีกว่า เรียกว่าซีซั่นเราจะปิดจะได้ปิดลงแล้ว เฮ้ยผมเก่งขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยปกติผมไม่เคยเก่งเอ้ย อะไรนะ ขยะ งานคลิปมีขยะ ไม่ใช้ตัวช่วยวิ่งไปเลย เจ็บอีก7 ล้านทุกคนเราทำลายสถิติได้ เราต้องแซง 100% ให้ได้ มันคือความใฝ่ฝันของเรา เรียบร้อยแล้ว2แล้ว เฮ้ยแย่แล้ว เงียบ แย่เลยทุกคนหายไปแน่เลยไม่น่าเลยไม่น่าเลยเนาะ เงียบ เจ็บโอ้ฉันมีโล่ฉันมีโล่ฉันมีโล่ นี่ไงเต็มเต็ม มาทุกคนเราต้องใช้เวลา บริหารนิ้ว บริหารนี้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 โอ้ได้ด้วยได้ด้วยทุกคน ชื่อปุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยมา FUN ฟัน แป๊บนึงนะทุกคนมันคันอ่ะโอ้ย คอนเทนต์มาคอนเทนต์ก็จบไปแล้วนะ งั้นก็ต้อง เฮ้ยมาว่ะทุกคน เฮ้ยหรือว่ามันจะทำลายสถิติได้วะอีกแล้วเหรอ ของตาติดเลยนะทำลายสถิติได้อ่ะ ไม่ได้ฉันไม่ได้กินเงินเรา เออมาต่อ ไม่ได้ทุกคนไม่ได้มันยากไป เฮ้ยอันเดียวเองอ่ะ แย่แล้วทุกคนแย่แล้วอุ้ยเกือบไป มันแตกแล้วมา นี่แน่ เย้อุ้ยน่ากลัวว่ะทุกคนกลัวตายอ่ะเอ้ยเฮ้ยน่ากลัว น่ากลัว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 มากคือ กลัวจะจบซีรีส์ด้วยนะ แบบเราต้องตอบให้ได้เราต้องตอบให้ได้เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะแตกอย่าบอกนะ บอกนะจะแตก EP นี้เลยอ่ะเฮ้ย EP 1เองเหรอ EP 1เล่น3อุ้ย กี่ทีแล้วอ่ะ เราจะเล่นประมาณ 2-3 ตาต่อ1 EP เยอะแล้วกว่า สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดคือนี่แม่เหล็กอ่ะ ขอต่อ เฮ้ยได้ว่ะหลบได้ว่ะ ผมไม่เคยหลบไอ้ตะปูได้นะตะปูเนี่ยหลบยากมากผมมาสำหรับตัวของผม เฮ้ยจะบอกนะ เฮ้ย บอกนะอย่าบอกนะขอสวยได้มาแล้วทุกคนได้มาแล้วทุกคนได้แล้ว500,000รางวัล500,000คะแนนตอนเนี้ย เงียบเงียบเงียบ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าแตกแน่วันเนี้ย เฮ้ยมันแค่ EP เดียวเองนะอย่าแตกเลย คือ EP ละ2ตอนนะทุกคนอย่าบอกนะ EP เดียวจบเลยเฮ้ยไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้มันต้องสานต่อหน่อย เดี๋ยวเอ้ย6มาแล้วว่ะ6มาแล้วเฮ้ยอย่าบอกนะแตกแน่งานเนี่ย ทุกคนผมว่างานเนี้ย เราจะเล่นไปให้สุดเลยทุกคนอ่ะผมเปลี่ยนแล้วนะทุกคนเราจะเล่นไปให้สุดแล้วหยุดที่ตอน เราจะเล่นไปให้สุดแล้วหยุดที่ตอนที่20อ่ะเล่นไปให้สุดหยุดที่ตอนหยุดตอนที่30เฮ้ยมาว่ะทุกคนแตกแน่เลยอ่ะ1 ล้านแตกนะคะ ทุกคน1 ล้านแตกแล้วครับทุกคน1 ล้านแตกแล้ว1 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 ล้านแตกแล้วสวย ล้านแตกแล้วสวยทุกคนล้านแตกครั้งแรกผมไม่เคยมาถึงอันนี้คือความฝันแบบไม่เคยมาไกลขนาดนี้มาก่อนอ่ะ เนี่ยทุกคนโล่หายแล้ว แย่แล้วแย่แล้วทุกคนเราพัดไม่ได้ ทุกคน เรียบร้อยครับจบซีรีส์ผมบอกแล้วมันจบแน่ ทุกคนผมบอกแล้วครับทุกคนว่ามันต้องจบ EP แรกแน่ทุกคนเห็นไหมบอกแล้วมันต้องจบ EP แรก บอกแล้วว่าต้องจบ EP แรกผมบอกแล้วทุกคนผมบอกแล้วทุกคนมาแล้วทุกคนไม่ เราต้องต่อตอนที่3ทุกคน3ตาต่อ EP 1 20 EP นะทุกคนไม่มีการทำลายละ อีก30 EP สิทุกคน มาทุกคนเมื่อกี้โอ้ยเรียกว่าแบบเหมือนเฮ้ยร้านแตกครั้งแรกเลยคนไม่เคยร้านแตกมาก่อนนะทุกคนคือตอนนั้นคือดีใจลั่น เฮดังลั่นบ้านเลย ร้านแตกครั้งแรกไม่เคยเจอมาก่อนร้านแตกครั้งแรก เอ้ย เสียดายอ่ะทุกคนเมื่อกี้ผมน่าจะ คันนะทุกคน ผมมีอุปสรรคก็คือการคัน นะอุปสรรคในการเล่นและการถ่ายคลิปคือการคันอย่างแรงเลย นี่ฮะเต็ม นี่ แบบ pro player เรียบร้อยมาทุกคน ให้เวลาคูณ3มาจงมาเกิด ไม่ใช่ชีส1ชีส แอปเปิล ลูกสนแบบมันเพิ่มระดับเรื่อยๆอ่ะ ไม่ทันนะทุกคนไม่เห็นไหมไม่ทัน เฮ้ย น้ำแข็งเมื่อกี้ ฟัน ระเบิดฟันได้ เฮ้ยอย่าบอกนะจะแตกแล้วเอ้ย เมื่อกี้ เป้าหมายของเราคือ2 ล้านนะทุกคน เราจะขยับเป้าหมายไปทีละนิดทีละหน่อยนะ3 ล้านจะแตกเหรอ มันเป็นใครได้ยากครับที่3 ล้านจะแตกได้อะ วันนี้น่าจะได้ประมาณ400,000แล้วตอนเนี้ย มั้ง ผมไม่รู้ว่าเขานับยังไงกันอะ เขานับจากถ้วยรางวัลแล้วเอามาคูณ2เหรอ ไม่รู้ว่ามาทุกคนจังหวะนี้แหละต่อลูกสนให้เสร็จ แล้วก็สตรอเบอรี่ยากขึ้นนิดหน่อยยากขึ้นมากเลยซะด้วย ขึ้นไม่ใช่ขึ้นนิดหน่อยหรอก เฮ้ยมา มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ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 เฮ้ยผมว่า มันใกล้เข้ามาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้วทุกคนมันใกล้เข้ามาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้ว เย้แล้วไม่ ตกเลย คุณแซง 77% จากประเทศเฮ้ยไม่ฉันต้องการแซง 100% จากประเทศ เอ้ยเดี๋ยวกันนะผมบอกว่าอะไรเอ้ยสี่ตาเลยอะสี่ตาเฮ้ย ขยันเนาะขยันเล่นว่ะขยันอัดคลิปครั้งนี้ เราต้องทำลายสถิติให้ได้ทุกคนสถิติเราเป้าหมายก็คือ2 ล้าน 2 ล้านทุกคน2 ล้านละสถิติเราต้องการ2 ล้านทุกคนเราต้องการ2 ล้าน มันคือความฝันของเราซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในโลกันแห่งนี้ นี่แน่ เมื่อกี้ซ่อมจิ้มคาหัวเลย นี่แน่จานผลไม้ บินดีกว่าวิ่ บินรอบบินโลกบินรอบโลกเที่ยวกันไปรอบโลก เงียบเงียบเฮ้ย เงียบปึ๊บนี่แน่โยนมาโยนกลับไม่โกงกันโยนมาโยนกลับไม่โกงกัน โยนมาโยนเฮ้ยไม่โดนไม่ได้ครั้งนี้ไม่ได้ครั้งนี้ไม่ได้โยนมาโยนกลับไม่โกงกัน โยนมาโยนกลับไม่โกงกัน โยนมาโยนกลับไม่โกงกันโอ้โหเมื่อกี้คว้าระเบิดได้แล้ว เมื่อกี้ได้แล้วทุกคนไม่เห็นไหม เฮ้ยกลัวตกมากตอนนี้คือแบบเฮ้ยกลัวตกมาก หัวใจเต้นตุบตุบตับตับเลย จริงเต้นเต็มตุบ เอ้ย มา เอ้ยเอ้ยอ๋อเอ้ยน่าดูอะทุกคนน่าดูละน่าดูละจะตายไหม ไม่อย่าตายนะสวย หรือตรง นี่ แล้วทุกคนนี้น้องมาถึงจุด นี่แน่ส้มจิ้มคาหัวเลยยังไม่มาตกจนได้ ครบ4 ตาเรียบร้อยแล้วทุกคนจบแล้วซิซ่า ตา15 ล้านมันก็ผ่านไปแล้วเนาะ ก็แปลว่าเราก็ต้องจะจบซีรีส์กันแล้ว ไม่ใช่ทุกคน เราตั้งเป้าหมายใหม่คือ30 EP เราต้องทำลายสถิติได้เยอะที่สุดนะทุกคน แล้วก็วันนี้ก็ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ทำลายสถิติได้มากสุดก็คือ16 ล้านบ๊ายบาย